ตะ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 
อืม
อีกแล้ว
อืมอืม
อีกแล้ว
อืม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 
ability เอ้ยมี ability ด้วยเหรอ mythic ผมอยากได้ mythic อ่ะผมได้ mythic ว่ะ
มาคุณต้นลุม report คุณเจนกัน
ว่าผมมีเงินติดลบ10,000
report ผมมีเงินติดลบ10,000ตกวะ
คุณปอก็มีเงินติดลบ10,000แล้วเฮ้ยไปกันใหญ่ละ
ใช่ผมมีเงินติดลบ2,500
โอ้ผมอยากได้อบัตตคา common
ไม่มีเหรอ
เฮ้ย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 
เอาว่ะผมสุ่มไปแล้วว่ะ
คุณผมได้ fireball ทั้งที่มิดทั้งที่
เฮ้ย
legendary มันอยู่ทางขวาอุ้ยแบบ
แบบเอามานะ
fireball เหมือนกันไง
heavy bow เหรอ
แล้ว fireball มันอยู่อันแล้ว fireball คืออะไร
ยิงพลังไฟแต่ว่าผมไม่เอาอย่างน้อยเอา เลอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ common ผมสูบไป5 ครั้งแล้วอ่ะ
โอ้สัตว์กู warp
อะไรคือผมมีเงินติดลบผม
ผม warp เข้า universe โอเค
ผมสุ่มไม่ได้เหรอ
ออกเลยออกเลย
โอ้ผมไม่มีตังค์ละโอ้โหเฮล เฮ้ยคุณ
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ฉันเองโกคู ดีๆต้อนรับสู่ World Power เป็นสถานที่ ต่อสู้ของเวทมนต์เป็นเกมสถานที่ต่อสู้ของเวทมนต์
สู้
มันมาจากอนิเมะหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าวิดีโอเกมต่างๆ
อืม
ในเกมนี้คุณจะ สามารถใช้ไอพลังที่คุณมี พลัง
เฮ้ยผมได้
พลังที่ฮะ พลังที่คุณได้คือ skill ใช้
ผมได้นะใช่ผมได้
passive boost ใช้ passive skill ของคุณหรือว่า boost หรือว่าอะไรก็ได้
คุณต้น สีเหลืองคืออะไร
อืมอ๋อสีเหลืองคือ common
สี หลักหลักก็คือ
แต่ผม
คุณหลักหลักมันมีออร่าสีทองออกมาไหม มันมีออร่าสีทองออกมาไหม
มีแต่มันเขียนว่า common
มันคือ ก็คือ common นั่นแหละ
แต่ผมได้สีเทาอ่ะแต่
The main นี่
ผมได้สีเทาหลายรอบเลยแต่ผมไม่รู้ว่าสีเทาคืออะไร
เอ้ยโอ้โห สีแดงอยู่ข้างๆ
สีเทามันคือ rare
อืม อ่าแล้วผมรีทิ้งไปแล้วบรา
ภารกิจหลักก็คือ แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็หาตังค์นะเพื่อที่จะใช้ชีวิตแล้วก็สู้กับคนอื่น
โอ้ย โกคู
แล้วก็เลเวลขึ้นแล้วก็
โกคู
up level
คุณต้นคุณต้นคุณต้น
ไม่ต้องเป็น
คุณต้นคุณต้นอันนี้ คุณต้นเงียบๆหน่อยนะโกคูมึงจำกูได้ไหมเนี่ยมึงเห็นหน้ากูไหมนะกูคือใครมึงจำได้ไหม
โอเค <laughs> ไม่ต้องห่วงนะเกี่ยวกับ การที่จะ weak อะไรสักอย่างนี่แหละ นายต้องเอา EXP แล้วก็
Easy ไซตามะไซตามะไซตามะเวลหนึ่ง
เหรียญสำหรับ damage ของ player แล้วนายก็จะได้ Q credit โอเค
ไซตามะไซตามะเวลหนึ่ง
เป็นการเรียนรู้ที่เร็วมาก
ไซตามะเวลหนึ่ง
ให้กดบล็อก โอเค
กดบล็อก กดบล็อกกด อะไร กด F
break your block F
and how do I use skill
แล้วก็ดูแล้วก็นายสามารถเช็คหรือว่าใช้ skill ใน Inventory ใน Equip Tab skill เป็นมี skill as a guard break you doing great โอเค
อุ้ยผมได้5,000 coin ไปสุ่มอีกรอบไป
ET armor type of this game super armor อ่ะ blah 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 ช่างมัน ช่างมัน ผมขี้เกียจพากย์ละเจ๋งเลย
มันต้อง <coughs> ว่าผมกลับมาอยู่หน้าเมนูแล้วไงเนี่ย มาสุ่มต่อ อุ้ย legendary ผ่านหน้า อุ้ยอ้าวได้สีม่วงสีม่วงคืออะไร
พร้อมแล้ว โอ้ยอุยไซตามะทุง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 เฮ้ยฮะ
แต่มา
อบัตตาคัมโอ้ โอ้ยผมโดนไซตามะอบัตตาคัม combo
โอ้ผมได้
อุ้ย
รีผมได้ uncom ผมได้ไอ้นี่อะไรวะ
เฮ้ย
โอเคผมกด play แล้วผมมาอยู่ไหน
คุณผมไปติดสกองเกตแบทเทิลเกาผมจะต่อย3 รอบแล้วก็กดกระโดดให้มันลงมาถีบ
โยอ๋อ ability อ๋อนี่ไงสล็อต
โอ้ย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  มาเฮ้ยตื้อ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 
ผมได้
Tutorial finish
skill มาสอง ผมได้ skill มาสองได้โหมดมาสอง อุ้ยอุ้ยผมปล่อยเลเซอร์ออกจากตา อยู่ไหนกันอะ
ขอละได้โปรด
ทุกคนอยู่ไหนกัน
อุ้ยไม่เอาไฟดิ
เฮ้ย กระโดดกระโดดเป็นมาริโอได้ด้วย เจ๋งดี อ้าวคุณผมเจอครูโจโจทาโร่ด้วยเหรอ
ให้คุณกดใช้พลังยังไงอะ พอได้มา
มันจะมีให้ใส่อยู่ฮะ
กดใส่ตรงไหนอะ
กด M อ่ะ มันเป็น inventory
กด play ก่อนใช่ไหมต้องกด play ก่อนใช่ไหม
ใช่กด play ก่อนแล้วนี่อะไรเนี่ยลองใส่ที่สล็อต3ดูสิ มีพา
Inventory อ่ะฮะ อู้
อืม
อืมไหนลองอันที่หนึ่งดิ อุ้ยเชี่ยตาลิงเต้อย่างเท่
อุ้ยคุณจินคุณได้อันเดียวกับผมเลยคุณเห็นผมไหมนั่นน่ะ คุณจินดูนี่
ชื่อของ ability พวกคุณมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้โอ้ยคุณจินระวังหลัง
ดูนะ
คุณจินระวังมิกกี้ คุณจินระวังกี้
เมื่อกี้สีอะไรไฟบอลปกติ
ปล่อยเลยดีเด้อคุณ ดึง โอ้
มึงน่ากดชาร์จอะไรอะไรกดไอ้เพื่อ stamina วะ
พวกคุณอยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่รู้คุณจินช่วยผมก่อนผมโดนเกลียน
เฮ้ยอะไรเขา redeem อะไรกันขอทำตามบ้าง
เออ
ทำอะไรเพื่อนฉันนี่ไง
กูกด spacebar ค้างได้นะ
ตายเลยซะ ร้อนดิร้อนดิ
มันเป็นการทำ combo เลยอ่ะ
เว้ยคุณมีคน redeem อะไรไม่รู้แป๊บนึง
ผมลองอยู่ เดี๋ยวผมดู
คุณ
เอออุ้ยอุ้ย8,000 coin ไอ้ big update อ่ะ
ทำไมผมไม่ได้อะ
คุณใส่ดีสองตัว
โอ้ผมโง่จัง โอ้ ผมก็ไม่ได้อยู่ดีไม่รู้เป็นเพราะอะไรน่าจะติด in combat skill ผมมันต้องจับให้โดนถึงจะใช้ได้เว้ยโคตรจะ
อุ้ย 8,000 coin โอ้โหละ8,000 coin
คุณชินโอ้ยแกทำอะไรเพื่อนฉันนี่เอา โอ้
8,000 coin โค้ยละ8,000 coin เลยคุณ ตอนนี้ผมมีอยู่20,000กว่า
จิ้ม ผมติด in combat อยู่กับคุณชินเนี่ย คุณชินตีลง
ผมไป
เฮ้ยผมเห็นคุณคิดละผมเห็นคุณคิดละโอ้ยผมเห็นคุณด้วย
ไอ้พระเนี่ยคุณดูดิพระเถื่อน
อุ้ยมี
ไล่ตบเด็ก
50อันนี้ด้วยเออ
กดชาร์จอะไรอะ ใครก็ได้บอก
เออ อ้าวไม่มีโค้ดนี้เหรอ
หนีไปดิ
โอ้ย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 ร้อน โอ้ยคุณชินโอ้ย
เฮ้ยผมขอ test skill หน่อยดิ
ก็เทสไก่นี่ดิ
เฮ้ยเพื่อน โอ้ย ตึงโอ้โอ้โอ้บัตตาคำเลย
คุณต้น
โอ้ยไฟบอย
คุณต้นโดนขวด
เอซ็อกเกอร์ไหนงะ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 ไหนอุ้ย
เฮ้ยอย่า โอ้ยเดี๋ยวมาอีก ผมรู้วิธีการ combo ละ
ตึง
แตก
แตกไปดิไก่
อุ้ยได้เงินด้วย
เยอะด้วย
อุ้ยได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
500 กว่าบาท
ใช่500กว่า
ตอนนี้ยัง in combat อยู่ผมกับคุณชินยัง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมคุณคิมมีมงกุฎด้วยอ่ะ เออ
ผม reset ตัวให้คุณต้นคุณต้นได้เงินเท่าไหร่
ผมได้เงิน อุ้ย ถ้าเกิดประมาณก็1,000อ่ะ เกือบพันสัก 900กว่าได้900กว่า
โอ้โห อะไรนั่นน่ะ อะไร
คุณไอ้ big update คุณลืมไอ้ตัวเครื่องหมายไอเครื่องหมายตกใจ
อ๋อ อู้ 8,000 coin for real
ไม่ได้เลย
คุณคิคุณคิดมาต้องไอ้ slash ไม่ใช่ไอ้ส่วนไอ้เซิร์ฟไอ้50K อ่ะมันใช้ไม่ได้เซิร์ฟโค้ดมันหมดอายุแล้ว ผมลองแล้ว
มีอัปเดต
50K ใช้ไม่ได้ เออใช้ได้แค่ Big Update 250 100,000แค่นั้นแหละ
กูขี้เกียจพิมพ์
ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาตังค์ แอร์สกูตเตอร์คุณเปาเป็นไงไหนงะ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 ไหน
คุณต้นเอ้ยคุณชินเอ้ยคุณต้นเอ้ยอะไรเดี๋ยวกูจะพูดอะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวมันคือโดมอะไรเนี่ย
ดีดีม โอ้ได้8,000
ฮะ ได้ด้วยเหรอ
ใช่ผมได้ดิ
50
250,000มีไหม
250,000ต่อแต้มอะไรวะน่ะ
250,000
อ๋อเออจริงด้วยได้250,000มี250,000มี250,000มี
โค้ดนี้
<laughs> free coin ได้ด้วยเหรอ free coin อ่ะ
ไม่ได้หมดอายุ
Heavy blowing
โค้ดไหนใช้ได้มั่ง คุณต้นยาผมติดคอมแพแล้วกูใส่โค้ดไม่ได้เพื่อน
กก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 ก
KVI อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หลุด
เดี๋ยว คุณสังเกตไหมตรงโลโก้ In Combat มันเอามามันมาจากเกมดอเว้ย ใช่ไหม
ผมหลุด
หัวกะโหลกนี่มันคุ้นๆมากเลย อ้าวคุณปอหลุดอ่ะ
หัวกะโหลกตอนตายไง
เออ ตอนตายในเกมดออ่ะ
ดีดีม
โอ้ขอกอดหน่อย กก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  ขอกอด ขอกอด เฮ้ยหลบทัน
ถ้าผมได้ legendary ผมจะกรี๊ดแตก
อ้าย
กรี๊ดแบบเฟรดดี้อะ
โอ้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 
เออ เออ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 
ตู้กลายเป็นเลโก้ ไปละไหนงานไหนงานไหน
โอ้จะตั้ง8,000โอเค โอ้
โอ้
เอ้ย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 
ขอสีม่วง ไอเบด
นี่แหละ คอมโบผม
ไปแล้ว ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ดีเลย reset เลย
เอาบัตเกิล
reset เลย
อุ้ยได้ตังค์ละ
อ้าวผมได้ค่า
<laughs> ได้ตังค์ด้วย
ผมได้ตังค์จาก
เออ reset เลยตึง เอาแล้วคุณคิงก็ได้ตังค์
อ่าผมได้พลัง
<laughs> หรือเส้นลอยปึ้ง ได้เวลา
ไม่ได้เลย
หุยเอามา
ผมได้ ดาบลมมา
หุยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้เลยได้เลยจะได้เลยจะได้เลยจะได้เลย
ผมได้คีบาส
คุณ คุณ legendary มันอยู่แค่ขวาด้านขวาผมอ่ะเอาผมไป
ผมได้คีบาส
sell ของก่อน
ผมได้
ผมขอเข้า
คุณผมได้คีบาสมาผมได้คีบาสอ่ะ
สวยสวย
เฮ้ยผมได้นี่อีกละ ซ้ำด้วย
โอ้โหสีแดง ผ่านล่า เฮ้ยสีทองผ่านล่าเหมือนกัน
บีสแมัชว่ะบีสแมัช เอาผมลองส่งแค่นี้ก่อนนะอ่ะฮะ
โอ้กลายเป็นเลโก้เลย
คีบาสใส่ตั้งสามไป บีสแมัช
อืม
อันนี้คืออะไร
มาได้เวลาสุ่มแบบ speedrun ปอเล็กกเคปะเป็ดตับปะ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 ปีปะปีแปะปะปะดอปะดุบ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 เปแปะ อุ้ยได้เลยโอ้โห
ไอวิชั่น คีบาสไอ้ลูกพี่
แลแลแลไปขวาอีก epic อยู่แค่ทางขวา นะโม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 โอ้ ได้ common ใช่นะโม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 สามจบสปะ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  ทองเตี้ยของกู เฮ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ถ้าได้แรผมไม่ว่านะแต่ถ้าแรอันคำอันซ้ำอะผมว่า
เฮ้ย epic
โอ้ยปีกยงข้างสัตว์เหรอ
epic ผมได้ epic
ผมใส่โค้ด100,000แล้วไม่ได้คืออะไรวะ
ผมได้ epic เหมือนกันว่าคุณต้นจับมือกัน
คุณใส่ผิดเหรอ 100,000มัน100,000มันเย่ไหมอะคุณไม่ใช่ crazy มันคือเย่ เย่แล้วก็ตามด้วยไอ้เนี่ย มันไม่ใช่คำว่า crazy ได้ epic ครั้งแรกรู้สึกภูมิใจ
แย่ว่ะคุณต้น
ผมก็ได้เหมือนกันว่ะ
นี่เลย อ้าวใส่แล้วไม่ได้คืออะไร แย่ว่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ มันคือ โอ้ ผมรู้สึกบรรลุ ต่ำ
ผมรู้สึกเกย์เนื่องจากผมใส่โค้ด คุณดูสัญลักษณ์ที่ผมใส่
เรียบร้อยคุณปอลองพิมพ์ใหม่ซึ่ง
โอ้ยผมได้ ว้า ผมได้ epic ด้วยแหละ
โอ้ผมได้รีเจนด้วยล่ะ
ขี้โม้คุณยังใส่โค้ดอยู่เลย
ผมสุ่มไปใส่โค้ดไปมันผิดเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ผิด
คุณรีเจนอยู่ข้างๆเว้ยแบบ
เหมือนผมเลย Legend อยู่ด้านซ้าย Epic อยู่ด้านขวา เอ Mythic อยู่ด้านขวา
ถ้าผมได้ epic
เฮ้ย เออ
ผมได้วอลฮาร่าเกตมา
ตัวผมสลายเลย
เชี่ย วอฮาระเกต โอ้ my god
คุณปอนสามารถเปิดประตูมิติได้ตืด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 
โอ้เปิดยังไงล่ะ
ไม่รู้
คำถาม
มันเป็น gate อะเขาว่า gate ก็คือประตูอะไรพวกนั้นไปขวา
คุณชินดูนี่
แหมไอ้ก็ ขวา ไม่ซ้าย เออ
คุณวีน combat เอา
ได้วอลฮาร่า ได้วอลฮาร่าเกตไม่เป็น
น้ำมาป้าถามไม่ตอบเหรอ
ฮะ
คุณยิน combat เลย
อะไร
น้ำไล่เพื่อนออกจากกลุ่มทำไม ในกลุ่ม4/2 4/2อ่ะ ตอนนู้นนี่
ไม่ไอ้นี้
คุณชิน
มานี่ก่อน
ไอคนที่เราลุมฆ่าคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
เดี๋ยวผมมาแล้วแป๊บนึง ฮะ
อะไร
เออคุณชินเลยได้มงกุฎ
ไล่เพื่อนออกจากกลุ่มทำไม ไม่แกล้งอย่างนี้เลย
ขอ legend เถอะ
อันนี้กลุ่มนี้มีผู้ปกครองอยู่ด้วย
อุ้ยสีแดงผ่าน
เข้าใจไหม
mythic ผ่านหน้าแต่ไม่ได้คืออะไรวะ
เออ ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาละ ฮัลโหล เออ อีกแล้วเหรอ
อย่างไรลูก สะกด ยอ สวย
หูฟังมันทำเกมค้างหมดเลยอะ
เก่งอ่ะอ่านอีกรอบรับรองอ่านเป็นแล้วทีนี้อ่ะ
ฮัลโหล
เร็วพูดชัดๆ แล้วก็ดัง
หมดความอดทนกับ หูฟังแล้ว ไอรู้สึกหมดความอดทน
บาง จิ้มลิ้ม
แล้วตัวละครไอ้ก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ ตายละ
ผม ของ เธอ